คิก
Kick on เฮ้ย
โอ ไป
มา 9,000 คนดู
ขอบคุณ
ขอบใจ
แล้วเฮ้ย
แล้วก็
มาอเล็กซ์
มาซ้ายวนขวาวนขวามาแล้วใส่ขวา
โก้เฮ้ย
ขวาโอเค
ขอบใจเธอมาก
เอาแล้วก็บอกภาพภาษาอีสานให้ฟังหน่อยเอาครับมาขยับกลับมาบอพันแล้วจังนี้จังไหนมาแล้วพี่น้องเด้อ
เฮ้ย
เข้าไป
เฮียแล้ว
แล้วก็
เร็ว
แล้วก็
ทัดดามทามทามทาม
พร้อมแล้ว
เก้าธนกร
แล้วก็ซ้ายปัง
เฮ้ย
ปัง
ปี 3,300 คนดู
และตรงนี้ครับมาให้มาไม่ผ่านครับมาแล้วใส่ขวา
go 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 เฮ้ย
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอาไป2 เม็ดหยุด
โอ้โหนี่ครับเจ้าเอ็กซ์ครับ
เอาแล้วครับโอ้โห ครั้งแรก อย่าให้มีครั้งนี้
มึงแล้วคนดูเยอะมากเลยมึงเล่นไม่รู้เรื่องเลยบอล
เราไปเช็ค VR แล้วลูกนี้หมายเลข 39 มีการดึงในเขตโทษ ลูกนี้เป็นจุดโทษครับ
ปัง
เรียบ โลย
เอาแล้วครับก็จะบอกว่ายังไงก็ตรงนี้ก็บินขยับจับกลับมาไม่ผ่านนี่แล้วก็มาพระมหาโทมัสไปแล้วเว้ยโทมัสมาแล้วเว้ยโทมัสบินแล้วดึงคืนกระใสแล้วเจ้านี้ก็
โอเคนิดอดีตตั้งแต่นักกีฬาจากลำพูนวอริเออร์
เอาแล้วครับลำพูนวอริเออร์ให้มาลูกนี้ครับมาลำพูนจับ
ฟาว
yes รอ yes
เอาแล้วก็มองมาตรงนี้ก็ไม่ผ่านแก้ไขไว้ได้สำหรับสุรลักษณ์มา
แล้วก็
โอเค
ขอบใจเธอมากเหลือเดี๋ยวจะมาดูครับการพิจารณาการตัดสินของผู้ตัดสินนะจ๊ะว่าจะเป็นยังไง นี่แหละครับมาแต่ในจังหวะ
ปรากฏว่าผลการพิจารณาปรากฏว่าบอลได้ถูกสัมผัสมือของผู้เล่นหมายเลข 11 ก่อนสีฟ้านะครับลูกนี้เป็นแฮนด์บอลไม่ใช่จุดโทษครับ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
กิฟซี่ตีบอลย้อนกลับมาพระมหาแซมบอลและเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วบอกว่า
หมด
เฮ้ย
ลา เฮ้ย
เข้าเพื่อเสมอครับ
โอ้โห
แต่ โอ้โห
เฮ้ย
เราจะมาดูว่าในจังหวะนี้ครับการ clearing checking จุดโทษเป็นเช่นไรครับ
ทุงทุงทุง
ไม่เป็นประตู
โอ้แล้ว
และเรียบ
ร้อย
ร้อย โอ้โห เอาครับเป็น สโมสรครับโอ้โหจิณณพัตครับ โอ้โหเอาชนะจุดโทษครับสุรารักษ์ไปได้
โอ้โหนี่ครับแล้วไปเจอกับทางด้านนี่ฮะอย่างทางด้านไทยถาวร
โอ้โหไม้เบื่อไม้เมาอีกแล้ว โอ้โหเอาแล้วครับมาชมเกมการแข่งขัน โอ้โหก็ต้องบอกว่า โอ้โหนัดชนโชถาวรเลยฮะ